เผยเคยเข้ารอพอแล้ว ห้า รอบ นำตัวปู มัณฑนา ส่งโรงพยาบาล หลังมีอาการเครียด เผยเคยเข้ารอพอแล้ว ห้า รอบ น้ำหนักลดลงไป หก กิโลกรัม อีกทั้งต้องทานยาเยอะ และต้องพบจิตแพทย์ หลังเป็นข่าวขึ้นมาสำหรับนักแสดงสาวปู มัณฑนา หีมทองคำ กับนางแบบ ลูกหมี รัศมี ทองสิริภายศรี โดยมีปัญหาการกู้ยืมเงิน สอง ล้านบาท ก่อนเรื่องราวบานปลายถึงขั้นขึ้นโรงพักไปไกล่เกลี่ยต่อหน้าตำรวจ แต่สุดท้ายไม่เป็นผล สำหรับความคืบหน้าล่าสุด มีรายงานว่าปู มัณฑนา มีอาการเครียด ก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล โดยนักแสดงสาวมีความเครียดและอ่อนเพลีย เนื่องจากติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นผ่านโลกออนไลน์ ทำให้มีความเครียดและนอนไม่หลับ จนนำมาสู่การนำตัวส่งโรงพยาบาล โดยก่อนหน้านี้ปู มัณฑนา เคยให้สัมภาษณ์แจ้งเรื่องหนี้ สอง ล้าน ซึ่งช่วงหนึ่งยอมรับว่า ตลอดระยะเวลา สอง เดือนที่ลูกหมีแจ้งความนั้น ทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาลถึง ห้า ครั้ง น้ำหนักลดลงไป หก กิโลกรัม อีกทั้งต้องทานยาเยอะ และต้องพบจิตแพทย์ ส่วนอาการป่วยของปู มัณฑนา หิมทองคำ จะเป็นเช่นไรนั้น หากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป